อ่าถ้ายังไม่ชัดเจนอธิบายเพิ่มเติมให้อีกนะครับนะรายละเอียดเพิ่มเติมใหม่อ่านิมนต์ครับดูประเด็นต่อไปเพิ่มเติมเลย เอวังโยยสะอายโตเสวกาทิภาเวนะวาภันดะภาเวนะวาสมิปะสมุหาวยวะวิการการิยะอวัฏฐาชาติ คุณกริยาทิวเสนะวา ตัสสะสัพพสาปิโสสัมพันธา ธารภูโตวิเสสนัฏฐานีอาคมิวเสนะติวิโทปิอัตโตสามีนามาติขยตโพ อ่ะแปลนะครับโยอัตโถอันว่าอัตใด โยอัตโถอันว่าอัตใด อายโต เป็นอัตอันมีความเกี่ยวข้อง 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 ยัสสะอัตสะแห่งอัตใด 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 เสวกาทิภาเวนะวา เสวกาทิภาเวนะวา โดยความ เป็น โดยความเป็นแห่งบุคคลมีผู้รับใช้เป็นต้นหรือ โดยความเป็นแห่งบุคคลมีผู้รับใช้เป็นต้นหรือ โดยความเป็นแห่งบุคคล มีผู้รับใช้เป็นต้นหรือ โดยความเป็นแห่งบุคคลมี ผู้รับใช้เป็นต้นหรือ เสวกะนะครับต้องอ่านเป็นเสวกนะครับนะบางท่านอ่านเป็นเสวกไม่ได้นะ ชอบราชบัณฑิตอ่านเป็นเสวกเลยนะครับนะเสวกได้แก่ผู้รับใช้ครับราชา นะครับนะ ไม่ได้อ่านเสวกนะครับอ่านเป็นเสวกครับ อ่านตามบาลีนี่นะครับนะ ตัวนี้มันจะขัดกับภาษาไทยนิดหนึ่งครับ ต่อไปครับภัณฑภาเวนวา ภัณฑภาเวนวาหรือว่า โดยความเป็นแห่งสิ่งของ หรือว่าโดยความเป็นแห่งสิ่งของ ภัณฑภาเวนวาหรือว่าโดยความเป็นแห่งสิ่งของ หรือว่าโดยความเป็นแห่งสิ่งของ ภัณฑภาเวนวาหรือว่าโดยความเป็นแห่งสิ่งของ สมีปะสมุหาวยววิการการิยะอวัฏฐาชาติคุณกริยาทิวเสนวา สมีปะสมุหาวยววิการการิยะอวัฏฐาชาติคุณกริยาทิวเสนวา หรือว่าด้วยสามารถ ด้วยสามารถมี ที่ใกล้ ที่ใกล้ หมู่ อวัยวะ อวัยวะหรือส่วนนะครับนะ การกระทำให้เป็นแปลง การกระทำให้เป็นแปลง ผลผลการิยะครับนะ ผล ระยะเวลาอวัฏฐานนี่เป็นระยะระยะเวลานะครับ อวัฏฐาเป็นแปลว่าระยะเวลา ชาติหรือชนิดครับชาติตัวนี้แปลว่าชาติหรือชนิดหรือประเภทครับนะ แปลว่าชาติตรงๆก็ได้แปลว่าชนิดก็ได้ประเภทก็ได้ครับตรงนี้นะครับชาตินะ คุณและกิริยาเป็นต้น คุณและกิริยาเป็นต้น อัตถิมีอยู่ อัตถิมีอยู่ ต่อไปโสอัตโถอันว่าอัตนั้น โสอัตโถอันว่าอัตนั้น โสอัตโถอันว่าอัตนั้น โสอัตโถอันว่าอัตนั้นสัมพันธาธาระภูโต สัมพันธาธาระภูโต อันเป็นที่รองรับแห่งความสัมพันธ์เป็นแล้ว สัมพันธ์คือเกี่ยวข้องนะอันเป็นที่รองรับแห่งความสัมพันธ์เป็นแล้ว อันเป็นที่รองรับแห่งความสัมพันธ์เป็นแล้ว สัมพันธาธารภูโตอันเป็นที่รองรับ เป็นที่รองรับเป็นที่ตั้งนะครับนะ ของความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องเป็นแล้ว ตัสสะอัตสะ แห่งอัตนั้น ตัสสะอัตสะแห่งอัตนั้น ตัสสะอัตสะแห่งอัตนั้น ตัสสะอัตสะแห่งอัตนั้นสัพพสาปิแม้ทั้งปวง สัพพสาปิแม้ทั้งปวง สัพพัสสาปิแม้ทั้งปวง ติวิโทปิแม้มีอย่างสาม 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 วิเศษณฐานีอาคมีวเสนะ วิเศษณฐานีอาคมีวเสนะด้วยสามารถแห่ง วิเศษณฐานีและอาคมี ด้วยสามารถแห่งวิเศษณฐานีและอาคมี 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 ต่อไปบัณฑิเตนะอันบัณฑิต บัณฑิเตนะอันบัณฑิตขเหตโพพึงถือเอาขเหตโพพึงถือเอา เขตโพพึงถือเอา สามีนามะอิติว่าชื่อว่าสามี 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 ว่าชื่อว่าสามี อ่าสามีนะครับมีทั้งหมดอยู่สามอย่างเองครับหนึ่งคือวิเศษณะสองฐานีแล้วก็สามอาคมีนะครับอ่าสามีมีทั้งหมดอยู่สามนะครับมีวิเศษณะฐานีและอาคมี แต่ถ้าแบ่งย่อยนะครับเหมือนกับประโยคยะนะครับเยอะมากครับอ่าลืมแปลเอวังตัวนึงครับเอวังอย่างนี้อ่าปิดท้ายลืม เอวังปิดท้ายเลยนะครับเอวังอย่างนี้ หนึ่งนะครับนะเกี่ยวข้องด้วยความนะครับเป็นผู้รับใช้ใช่ไหมครับรับใช้ของใคร นะครับเพราะเวลาเราแปลเราเจออยู่ครับว่าทาสของใครทาสีของใครภริยาของใครใช่ไหมครับนะ ลูกนะครับตัวนี้ก็นะครับหรือหาเจ้าของนะครับทั้งนั้นเลยครับนะ ในประเด็นแรกเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่านะครับในเกี่ยวกับนี้เรียกว่าวิเศษณะครับ อ่าเพราะว่าทำให้บุคคลนี้แตกต่างจากบุคคลอื่น นะครับ ทำให้แตกต่างวิเศษณะนี่แปลว่าทำให้แตกต่างนะ วิเศษณะพูดไปแล้วว่ามีอยู่สองอย่างตุริยาธิกรณะวิเศษณะกับพินนาธิกรณะตัวนี้ก็เป็นประเภทพินนาเหมือนกันครับแต่ว่าเวลา สัมพันธ์ไม่ได้สัมพันธ์เป็นวิเศษณะนะครับทั่วๆไปนะ ส่วนใหญ่เราสัมพันธ์เป็นอะไรครับสามีใช่ไหมครับนะถ้าสัมพันธ์ตามบาลีใหญ่มันได้สองอย่างครับอย่างเช่นรัญโยปริโสเนี่ยนะครับรัญโยนะครับสามีสัมพันธ์ในปริโสปริโส ลิงคถะใช่ไหมครับก็ได้หรือรัญโยวิเศษณะนะครับปุริโสวิเศษยะนะครับนะวิเศษณะกับวิเศษยะนะครับนะ ทางนี้ก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับไม่มีปัญหาแล้วครับในการอธิบายนะครับ แต่ว่ารัญโยปริโสเนี่ยนะครับสัมพันธ์ได้สอง สองอย่างเลยนะครับหนึ่งก็คือนะครับ ตามที่เราคุ้นเคยเลยคือเป็นสามีสัมพันธะในปุริโสปุริโสลิงคถะอีกอย่างหนึ่ง รัญโยเป็นวิเศษนะปุริโสเป็นวิเศษยะวิเศษยะแปลว่าบทที่ถูกขยายเสนะแปลว่าบทขยายขยายตัวนี้หมายถึงว่านะต้องการทำให้นะครับปุริสาตัวนี้แตกต่างจาก บุรุษคนอื่นว่าตัวนี้เป็นคนของใครคนของพระราชานะครับนะเพราะฉะนั้นนายคนนี้ก็แตกต่างจากคนอื่นแล้วครับว่ามีนะครับเจ้านายเป็นพระราชาครับไม่เหมือนคนอื่นแล้วครับ นะ นอกจากนั้นนะครับเกี่ยวกับสิ่งของนะครับนะเราก็สมมติเป็นอะไรครับส่วนใหญ่สมมติเป็นอะไร สามีสมณธรรมเหมือนกันใช่ไหมครับนะเกี่ยวข้องด้วยความเป็นเจ้าของเช่นบาตรของใครจีวรของใครสมุดของใครร่มของใครรองเท้าของใครใช่ไหมครับตัวนี้ก็เกี่ยวกับ สิ่งของทั้งนั้นเลยนะครับนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็สมานเป็นสามีสมรรถะนะใช่ไหมครับนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเป็นพันธสมรรถะครับ พันธสมรรถะเกี่ยวข้องกับสิ่งของนะเกี่ยวข้องกับสิ่งของแต่โดยความเป็นเจ้าของนะครับนะ แต่สรุปแล้วท่านบอกว่าชื่อว่าสามีหมดใช่ไหมครับนะชื่อใหญ่เลยนะครับนะชื่อใหญ่เลยเรียกสามีเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่แยกย่อยครับในการสัมพันธ์ครับเรียกสามีทั้งหมดเหมือนกันใช่ไหมครับสามีสัมพันธะเลยนะครับอ่าต่อไปเรียนต่อไปนะครับสมีปาแปลว่าที่ใกล้นะครับที่ใกล้เรียกหา เจ้าของนะครับอย่างเราเรียนมาแล้วในนะครับอาภยุสมาใช่ไหมครับ นะนครสัตมีปังอุปนครังนะครับตัวนั้นต้องวิเคราะห์เป็นชติอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าอุปมีอาจสมีปาแปลว่าใกล้ใกล้แห่งใช่ไหมครับถ้าใกล้แห่งไม่ไกลต้องแห่งเหมือนกันครับนะใกล้หรือไม่ไกลก็ตามถ้าแปลว่าใกล้นะครับมีอาจว่าใกล้ต้องเรียกหา เจ้าของเรียกหาสามีใช่ไหมครับนะสามี นะครับใกล้แห่งอะไรนะครับนะ ต่อไปสมุหะแปลว่าหมู่นะครับสัตว์ที่แปลว่าหมู่มีเยอะเลยนะครับนะสัตว์ที่แปลว่าหมู่เกี่ยวกับราศีก็แปลว่า กองใช่ไหมครับยูถะแปลว่าฝูงฝูงของสัตว์ต่างๆใช้ยูถะนะครับนะ นะสังฆะก็แปลว่าหมู่ใช่ไหมครับนะถ้าเกี่ยวข้องกับหมู่เรียกหาอะไรครับเรียกหาเจ้าของเหมือนกันนะครับนะตัวนี้ส่วนใหญ่เขาจะสมันแยกกันเป็นสมุหะสามพันทะนะครับเขาไม่สมันเป็นสามีสมถะนะครับแต่จริงๆแล้วสามารถสามีสมถะก็ได้เพราะชื่อใหญ่เลยท่านบอกเลยครับสามีนามาติเคตโพครับแต่ว่าตัวนี้เขาจะแยกกัน นะครับ อ่าประเด็นนี้นะครับสมุหะไม่ใช่แปลสมุหะ นะครับศัพท์สมุหะศัพท์เดียวนะ ศัพท์ที่แปลว่าหมู่ทั้งหมดเรียกหา เจ้าของหมดเลยนะครับนะเรียกหาสามีหมดครับนะบทหน้าต้องเป็นชติพัฒน์ทั้งหมดเลยนะครับอ่าศัพท์ที่แปลว่าหมู่เช่นนะครับสมุหะหมู่สังฆะใช่ไหมครับหมู่ราศีกองยูธา อ่าใช้กับฝูงสัตว์ต่างๆกับยูธาฝูงโขงนะครับนะได้หมดเลยครับนะ อีกหลายศัพท์ครับนะอีกหลายศัพท์ที่แปลว่าหมู่ฝูงโขงนะครับเกี่ยวกับสัตว์นะครับนะใช้ได้หลายศัพท์อ่าคณะก็ได้ใช่ไหมครับคณะนะครับหมู่แห่งมิสุอ่า ถ้านะครับศัพท์ที่แปลว่าหมู่นะครับ มีไม่กี่ศัพท์ที่บทหน้าใช้เป็นเอกพจน์นะครับอย่างเช่นกองแห่งทองทองนี่ท่านไม่นับเป็นนะครับเอกพจน์พจน์นะครับท่านนับเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นบทหน้าเนี่ยใช้เป็นเอกพจน์ที่เหลือนะครับบังคับเป็นพหูพจน์หมดเลยครับถ้าการเป็นหมู่ได้ต้องมีจำนวน มากเพราะเวลาแต่งนะครับจำไว้เลยนะครับนะมีไม่กี่ศัพท์นะเกี่ยวกับทองเนี่ยท่านใช้เอกพจน์ครับ ที่เหลือนี่ใช้เป็น พหูพจน์นะครับอย่างเช่นหมู่แห่งวิสุแสดงว่ามีมากหรือน้อย มากอย่างเช่นคำว่าภิกขุสังฆะเนี่ยครับอย่างน้อยต้องสี่รูปขึ้นไปด้วยใช่ไหมครับอ่าถึงจะเป็นภิกขุสังฆะได้ครับถ้าไม่ถึงสามรูปก็เป็นเพียงแค่ คณะใช่ไหมครับสองรูปก็เป็นคณะนะครับนะไม่ถึงเป็นสังฆะด้วยซ้ำไป นะ อ่าตัวนี้นะครับถ้าสัมพันธ์นะครับทั่วไปจะสัมพันธ์เป็นสมุหะสัมพันธะนะครับแต่สนามหลวงใช้เป็นสมุหะนะครับเสียงสั้นนะนะครับแต่ว่าบาลีนะครับของเดิมเป็นสมุหะครับสมุหะสัมพันธะเกี่ยวข้องนะครับ กับหมู่นะ ต่อไปอวัยวะนะครับอ่าตัวนี้ก็ตรงๆเลยนะครับอวัยวะตัวนี้ก็พูดให้ฟังประจำนะ เกี่ยวกับแขนขานะครับตาหูจมูกเรียกหาอะไร เจ้าของนะครับเช่นศีรษะของใครขาของใครเท้าของใครนะครับนะนอกจากนั้นนะครับไม่ใช่บุคคลนะครับแต่ว่านะครับเป็นของต้นมงต้นไม้ก็ใช้ได้เหมือนกันอย่างเช่นกิ่งของต้นไม้อย่างนี้นะครับนะก็เรียกหาเจ้าของเหมือนกันก็อยู่ในจุดกลุ่มนี้นะเพราะว่าถือว่าอวัยวะนี่แปลว่าส่วนนะครับนะหนึ่งคืออวัยวะตรงๆเลยอวัยวะของบุคคลหรือสัตว์สองก็นะครับของสิ่งอื่นๆนะครับนะ เรียกหาเจ้าของเหมือนกันนะครับ ต่อไปวิการะอ่าศัพท์นี้ก็แปลงสือเจอเยอะมากนะครับอย่างเช่นนะครับ ทำมาจากวิการเป็นวิการแห่งทองใช่ไหมครับนะ นะครับอันเป็นวิการแห่งทองเป็นวิการแห่งก่อนวิการตัวนี้นะครับมาจากศัพท์นี้เลยครับ นะ เช่นภาชนะอันเป็นวิการแห่งทองนะครับถ้าเป็นวิการที่หา ฉัตถีอย่างเดียวเลยครับอันเป็นวิการแห่งทองแสดงว่าก็แปลตามศัพท์นี้ใช่ไหมครับวิการได้แก่สิ่งที่กระทำเปลี่ยนแปลงมาแล้วครับเอาทองมาทำใช่ไหมครับทำเป็นหม้อแปลนเจกันนะครับเป็นแก้วเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ก็เราวิการนะครับนะ โลหะอันเป็นวิการแห่งทองแสดงว่าโลหะนี้นะครับ ชนิดนี้ทำมาจากทองนะครับนะโลหะปราสาทนะครับนะ อ่าวิการมาจากวิบทหน้าการะธาตุนาปัจจัยนะครับวิบทหน้าการะธาตุนาปัจจัยลบนั้นนุพันธ์วุฒิอาเป็นอาการะแปลว่ากระทำวิแปลว่าให้เปลี่ยนแปลงไปนะครับหมายถึงว่าสิ่งนั้นถูกทำเปลี่ยนแปลงมาแล้วใช่ไหมครับทำมาจากสิ่งนั้นๆได้ชื่อว่าวิการ และศัพท์นี้เวลาแปลนิยมแปล ทับศัพท์อย่างนี้เลยครับแปลออกอย่างนี้ออกเลยครับถ้าเป็นสมาสกันหรือเป็นตัทธิตก็ออกอย่างนี้เลยครับนะ เช่นส่วนนภาชนังแปลว่าภาชนะอันเป็นวิการแห่งทองครับภาชนะอันเป็นวิการแห่งทองนะครับนะ ถ้าเข้าสมาสกลุ่มนี้จะเป็น ชาติตาปุริสสมาสนะครับ แล้วตรงกลุ่มนี้จะอยู่ในตัทธิตด้วยนะครับอยู่ในปกติตัทธิตด้วยนะครับนะปกติตัทธิตนะ แต่ว่าอยู่ในปกติตัทธิตนะครับท่านจะวิเคราะห์อยู่สองนะครับ อ่าเป็นตติยากับเป็นฉัตถีนะครับถ้าเป็นปกตะนะครับกระทำกระทำด้วยอะไร นะครับถ้าเราไม่ใช้วิการะศัพท์นะใช้ปกตะเนี่ยจะเป็นตติยานะครับ แต่ว่ารากศัพท์อันเดียวกันครับแต่ว่านะครับ ถ้าเป็นศัพท์นามเป็นวิการะเรียกหาฉัตถีถ้าเป็นปกตะถ้าเป็นตาปัจจัยนะครับจะเรียกหา กรณะนะครับนะ อ่าอยู่ในตัทธิตนะครับเราแปลงสือก็เจออยู่นะครับนะ ส่วนน้ำมะยังแปลว่าอันสำเร็จแล้วใช่ไหมครับอันสำเร็จแล้วนะครับนะ ก็แปลว่าด้วยก็ได้หรือหรือไปวิการแห่งก็ได้ครับตัวนั้นนะครับจะวิเคราะห์ เป็นตติยาก็ได้จติก็ได้นะครับถ้าตติยาก็ใช้ปกตศัพท์ถ้าเป็นจติก็ใช้วิการศัพท์ในการวิ วิเคราะห์นะครับนะ อย่างเช่นนะครับส่วนน้ำมโยวิเคราะห์ว่าส่วนเนนะ ปกโตส่วนน้ำมโยก็ได้หรือส่วนนัสสะวิการโรส่วนนะมโยนะครับได้นะครับส่วนน้ำมโยส่วนน้ำมยาส่วนน้ำมยังครับไม่ใช่สามลิงคุณศัพท์นะครับ อ่าสำนี้แปลงสือเจอบ่อยนะครับและส่วนใหญ่ตัววิการไม่มีครับในรูปวิเคราะห์ไม่มีในบทสำเร็จครับเราต้องแปลใส่เข้ามาใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปครับการิยะนะครับการิยะตัวนี้เป็น ผลนะครับนะ ที่เกิดมาจากเหตุนะครับอย่างเช่นนอนะครับหนอของหนอข้าว บาเล่นะครับเสียงของเมฆนะครับนะ หรือนะครับผลของกรรมนะครับเป็นวิบากนี่นะครับนะเขาเรียกว่าเป็นการิยะนะครับการิยะนี่แปลว่าผลนะ นะครับต่อไปอวัฏฐาตัวนี้เกี่ยวกับ การเวลานะครับ อย่างเช่นขันธานังปาตุภโวการปรากฏแห่งขันธ์ทั้งหลายนะครับ ขันธ์มีระยะเวลาในการปรากฏไหม มีนะครับบางคนก็อาจจะปรากฏแค่วันเดียวไปแล้วครับนะบางคนก็อาจจะเกิดปรากฏอยู่สิบปียี่สิบปีนะครับนะ บางคนเก้าสิบปีนะครับบางคนนานหน่อยนะครับนะ อ่าตัวนี้ก็เกี่ยวกับการเวลานะครับอวัฏฐานนะครับการกำหนดการเวลาต่อไปกับชาตินะครับชาติตัวนี้แปลว่าชาติกำเนิดแปลว่าชนิดหรือแปลว่าประเภทนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับนะ ตัวนี้จะอยู่ในภาวะตัทธิตด้วยครับ นะ ภาวะตัทธิตภาวะตัทธิตเนี่ยนะครับเวลาวิเคราะห์ต้องเป็นชาติอย่างเดียวใช่ไหมครับภาวะตัทธิตนะครับแต่ว่าภาวะตัทธิตเนี่ยมีประเด็นอยู่หลายประเด็นด้วยกัน นะครับหนึ่งในนั้นจะมีชาติอยู่ด้วยครับ เพราะฉะนั้นนะครับในในในภาวะตัทธิตนะครับเคยให้หลักไว้แล้วนะครับว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นี่ในที่นั้นต้องเรียกหาชาติทั้งหมดเลยครับ นะในภาวะตัทธิตนะครับเรียกหาชาติทั้งหมดเลยนะครับอลองกลับไปดูนะครับลองลองลองไปดูเลยครับล่วงหน้าก็ได้ใน ภาวะตัทธิตครับภาวะตัทธิตดูนิดนึงครับ อ่าหน้าที่สองแปดหกใช่ไหมครับ ในตัทธิตภาวะตัทธิตนี่ให้หลักไว้มีตั้งกี่ข้อครับเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับจำได้ไหมเอ่ย ถ้าไม่ได้ต้องเปิดดูเล่มเบสิกแล้ว เพราะงั้นก็เล่มนะครับรูปทิฏฐิมณีในตัทธิตก็จะมีนะครับนะ อ่าหน้าสามร้อยพอดีเลยครับ อ่าหน้าสามร้อยพอดีเลยครับ มีทั้งหมดหนึ่งชาติสองทัพพะสามคูณสี่กิริยาแล้วก็ห้านามะชื่อครับ นะภาวะนะครับเกี่ยวข้องกับชาติทัพพะคูณกิริยาแล้วก็นามะนะครับ อ่าเรียกหาฉัตถีทั้งหมดเลยนะครับ นะเรียกหาฉัตถีทั้งหมด ก็อยู่ในนี้ที่นี้ด้วยครับนะเรียกนะ ในที่นี้นะครับท่านแสดงไว้นะครับชาติคุณกิริยาชาติคุณแล้วก็กิริยาเหลือทัพพะกับนามะนะครับ ทัพพะกับนามะตัวนี้ไม่ได้มีอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับตรงทัพพะเนี่ยครับตรงเสวกาก็ดีพันนาก็ดีนะครับ ไล่มาจนถึงเนี่ยนะครับอวัฏฐานเนี่ยมันอยู่ในจัดอยู่ในทัพพะได้หมดเลย นะครับ นะนอกจากนั้นก็มีนามะเกี่ยวกับชื่อนะครับ ชื่อนะครับชื่อของบุคคลเขาเรียกหาเจ้า ชื่อของใครใช่ไหมครับนะตัวนี้ก็อยู่เกี่ยวกับหลักของการตั้งชื่อใช่ไหมครับกระทำแล้วซึ่งคำว่าให้เป็นชื่อของบุตรนั้นใช่ไหมครับชื่อของชื่อของนะครับ นะกระทำแล้วซึ่งคำว่าดังนี้ให้เป็นชื่อของบุตรนั้นนะครับ อ่าชื่อก็เรียกหาเจ้าของนะ อ่าชาตินะครับ ตัวนี้ เกี่ยวกับมนุษยชาติอย่างนี้ก็ได้ครับนะชาติของอย่างอื่นก็ได้หรือชนิดอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ชาตินี่แปลได้หลายอย่างแปลว่าชาติตรงๆแปลว่าชนิดแปลว่าประเภทนะครับสิ่งที่เหมือนเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าชาติหรือชนิดประเภทครับ ต่อไปคุณนะครับอ่าตัวนี้อยู่ในภาวะตทิศก็มีนะครับคุณก็ตัวนี้ก็คุณลักษณะนะครับนะคุณลักษณะนะครับ คุณลักษณะตัวนี้ก็ทั้งดีและก็ ไม่ดีใช่ไหมครับไม่ใช่คุณงามความดีอย่างเดียวนะใช่ไหมครับนะคุณลักษณะนะครับก็รวมทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปกิริยาอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้พาแปลงสือก็เน้นอยู่ประจำครับตัวนี้นะ ใช้เยอะมากด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เกี่ยวกับนะครับ ภาวะสาธารณะใน กิจอีกแล้วครับนะภาวะสาธารณะในกิจเลยนะครับนะภาวะสาธารณะในกิจนะครับ นะตามปกติประโยชน์ทั่วไปพูดถึงกตาใช่ไหมครับนะบุรุษย่อมไปสู่หมู่บ้าน บุรุษนะครับปุริโส ย่อมไปคติคามังสู่หมู่บ้านนะครับอันว่าบุรุษย่อมไปสู่หมู่บ้านนะครับประโยชน์ทั่วไปใช่ไหมครับตัวนี้ถ้าประโยชน์ใช้ อาขยาหรือกิจคุณภาคก็ได้ใช่ไหมครับนะหรือไปแล้วก็ได้แต่ถ้านะครับไม่พูดถึงตัวกตาเป็นตัวใหญ่ตัวหลักแต่พูดถึงกิริยาการ นะครับ พฤติกรรมเรียกหาอะไร เจ้าของเพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากก็จะเป็นคำนังครับคำนังว่าการไปนะครับคำมังสู่หมู่บ้านปุริสาของบุรุษการไปของบุรุษใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่เป็นยุปัจจัยเป็นหลักเลยยุปัจจัยเรื่องภาวะสาธารณะนะครับถ้าพูดถึงกิริยาการนะครับต้องเรียกหาอะไรครับ เจ้าของนะครับอย่างเดียวการยืนของใครการนั่งของใครนะครับนะแต่จริงๆแล้วปัจจัยในกิจมีเยอะใช่ไหมครับ ที่ลงในภาวะสาธารณะตัวนี้ผมยกตัวอย่างเป็นยุปัจจัยเพราะยุปัจจัยเป็นเยอะกว่าพวกครับแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องยุปัจจัยนะครับปัจจัยตัวไหนก็ได้ครับที่เป็น ภาวะนะครับสาธารณะนะครับนะเรียกหา เจ้าของหมดเลยนะครับนะเรียกหาฉัตถีพัฒน์ทั้งหมดนะครับตัวนี้ได้และช่วยในการแปลและการแต่งการสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับเยอะด้วยนะครับตรงนี้นะ แล้วตรงนี้จะมีปัญหานะครับตรงกิริยาส่วนใหญ่จะงงครับเพราะว่าเวลาแปลหนังสือเนี่ยมันจะคุ้นเคยกับกตาครับอันว่าภิกษุย่อมกระทำซึ่งการงานนะครับอย่างนี้คุ้นเคยอย่างนี้มากกว่า หรือประโยคกรรมโจก็อันว่าการงานภิกษุย่อมกระทำอย่างนี้ก็จะคุ้นเคยมากกว่าแต่พอมาพูดถึงกิริยาการขึ้นมาเนี่ยครับมันกับประโยคภาวะเนี่ยครับนักเรียนจะงงประจำครับ ประโยคภาวะก็ส่วนใหญ่ก็จะผิดกันประจำครับ ประธานนี่เป็นตติยภัตท่านก็ใส่อันว่าไปปุ๊บนะเสร็จทันทีกับปอใช่ไหมครับนะประโยคภาวะหรือนะครับขึ้นภาวะขึ้นมาเป็นนะครับเป็นประธานเนี่ยนะครับนักเรียนจะไม่ค่อยนะครับคุ้นเคยนักนะครับในการเรียนหนังสือบาลี นะเพราะว่าส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับนะประโยคทั่วๆไปก่อนครับใช่ไหมครับประโยคกัตตุประโยคกัมมะก่อนนะ อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้จำไว้นะครับว่ากิริยานะ กิริยาตัวนี้เกี่ยวกับอะไรครับอย่างเดียวเลยต้องเป็นภาวะสาธารณะอย่างเดียวเรียกหา เจ้าของนะครับนะถ้าเอาพูดถึงกิริยาการขึ้นมาเป็นหลักนะครับเจ้าของของการกระทำของใครครับนะ อ่าตรงนี้ดีดีมากนะครับตรงนี้นะข้อความตรงนี้นะ ช่วยในการแปลการสัมพันธ์และการแต่งได้เยอะมากครับ อ่าท่านโน้ตไว้ก็ได้นะครับนะขีดไว้นะ ตั้งแต่เสวการนะครับนะ เป็นคนของใครสิ่งของของใครนะครับที่ใกล้สมุหะอวัยวะวิการะการิยะอวัฏฐาชาติกุณะและกิริยา จะบอกเป็นต้นอีกนะครับยังไม่หมดนะนะครับ ตรงนี้นะครับต้องเรียกหาชาติ ชาถีเลยนะครับนะ อ่านมนต์ท่านขีดเส้นใต้ไว้นะครับโน้ตไว้นะ ตัวนี้ถือว่าหลักดีมากครับ เพราะเวลา ไป เจอแล้วก็สายหลักใช่ไหมครับมาทบทวนกันบ่อยๆมันจะได้เข้าง่ายขึ้นนะครับนะ ว่าหลักตรงนี้ว่ายังไงหลักตรงนี้ว่ายังไงนะครับถ้าไม่มีหลักมันมันมันเข้ายากครับมีหลักเนี่ยมันก็ ใช้เวลาอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยครับไม่นาน เริ่มจำได้ทีละประเด็นประเด็นก็เริ่มหมดปัญหาไป อะไรที่ใช้เยอะๆนะครับก็ต้องเอาก่อนเลยครับ อ่ะสรุปอีกเที่ยวนะครับว่า ทั้งหมดนี้ได้ชื่อเหมือนกันนะว่าสามีนะครับ สามีท่านแบ่งทั้งหมดอยู่สามอย่างด้วยกันหนึ่งวิเศษณะสองฐานีแล้วก็สามอาคมีนะครับ ทีนี้ผมยังอธิบายไม่หมดนะครับวิเศษณะนี่พูดไปบ้างแล้วนะครับว่าทำให้นะครับวิเศษยะแตกต่างจาก บุคคลอื่นๆใช่ไหมครับนะแต่ประเด็นที่สองฐานีนะครับฐานีตัวนี้นะครับนะ มันมาจากฐานะแล้วก็อีปัจจัยในอาสถิตทิศแปลว่ามีที่ตั้งนะครับมีที่ตั้งนะครับมีที่ตั้ง ตัวนี้นะครับฐานีตัวนี้ก็อยู่ในไวยากรณ์ของเราครับ อยู่ในไวยากรณ์ของเรานะ ถ้าพูดถึงฐานีนะครับ จะฟังแล้วเข้าใจยากครับ แต่ถ้าเป็นอาเทสะอาเทสีนะครับจะเข้าใจง่าย นะครับไอตัวนี้เนี่ยฐานีเนี่ยมันเป็นอาเทสี นะครับอาเทสีนะ มันคู่กับอาเทสะใช่ไหมครับนะอาเทสีได้แก่ศัพท์เดิมตัวเดิมนะครับ นะมีที่ตั้งก็มีที่ตั้งนะครับ ส่วนอาเทสะคือตัวที่ แปลงมาแล้วนะครับนะแปลงมาแล้ว ตามปกตินะครับของอาเทสะและอาเทสีนะครับตัวนี้ก็เคยพูดมาฟังบ่อยๆนะครับว่า ใน การใช้งานนะครับมีทั้งหมดอยู่สามวิภัตติตายตัวนะครับหนึ่งปฐมาทั้งคู่สองปฐมากาทุติยาสามฉัตถีกับปฐมา นะครับ อาเทสะนี่นะครับส่วนไหนที่เป็นอาเทสะวิธินะ ท่านใช้อยู่สามวิภัตติตายตัวครับหนึ่งปฐมาทั้งคู่สองปฐมาทุติยาสาม ปฐมากาฉัตถีภัตนะครับถ้าสูตรไหนที่เป็นปฐมาทั้งคู่นะครับ ในสูตรนะครับท่านบอกว่าถึงวุติท่านจะเปลี่ยนทันทีครับเพราะว่าถ้าอย่างนี้ดูยากเพราะตำแหน่งการวางไม่แน่นอน นะครับตัวอาเทสาหรืออาเทสีอยู่ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวุตินะครับท่านจะไม่เปลี่ยนเป็นทุติยา นะครับท่านจะใช้เป็น ปฐมากับฉัตถีนะครับตัวอาเทสะเป็นปฐมาตัวอาเทสีเป็น ฉัตถีพัดตายตัวครับตัวนี้นะครับหลักตัวนี้นะครับทุกที่ครับ ในสนธิท่านแสดงไว้ในนามท่านแสดงไว้นะครับตัวนี้ท่านพูดย้ำไว้ให้แล้วสองครั้งนะครับตอนที่เราเรียนนะครับนะ ถ้าเป็นปฐมากับทุติยาพัดตัวนั้นค่อนข้างชัดเจนครับไม่มีปัญหาอะไรพัดต่างกันอยู่แล้วครับ นะตัวอาเทสะเป็นทุติยาส่วนอาเทสีนี่เป็นปฐมา นะครับนะตัวอาเทสะนี่เป็นทุติยาอาเทสีเป็น ปฐมานะครับนะ แต่ถ้าส่วนไหนเป็นปฐมาจติพัฒน์นี่ก็นะครับวุสุรุติจึงเหมือนกันครับตายตัวนะครับนะ อาเทสะปฐมาอาเทสีก็เป็น ฉัตถีนะครับนะ อาอาเทอาฐานีนะครับตัวนี้นะ ศัพท์นี้ฟังดูอย่างนิดนึงนะครับนะ ก็มีที่ตั้งนะครับได้แก่ตัวอะไรครับฐานี ตัวอาเทสีนะครับได้แก่อาเทสีนั่นเองนะครับนะ ต่อไปอีกหนึ่งอย่างคืออาคมีนะครับอาคมีกับอาคมะนะครับนะ อาคมีตามศัพท์ก็แปลว่ามีการลงอาคมเหมือนกันครับ ในการลงอาคมนะครับ ก็จะใช้ฉัตถีพัดเหมือนกันครับใช้ฉัตถีพัดเหมือนกัน นะ ที่รองรับในการลงอาคมนะครับจะเป็นฉัตถีพัด ที่ที่รองรับในการลงอาคมนะครับจะใช้ฉัตถีวิ พัดนะครับนะ อย่างเช่นนะครับถ้าท่านต้องการจะลงอาคมหลังจากภูตศัพท์ นะครับลงอาคมหลังจากภูตศัพท์เช่นลงค่าอาคมท่านจะใช้ก็ปุถสะครับ ปุถสะนะครับลงอาคมในสุดของปุถนิบาตอย่างนี้นะครับนะ เราก็รู้ทันทีนะครับลงอาคมตรงนี้นะครับนะจะใช้ฉัตถีพัดนะครับ อ่าฐานีกับอาคมีนะครับจะใช้อยู่ในไวยากรณ์นะครับนะไวยากรณ์สูตรต่างๆนี่ใช้เยอะเลยนะครับนะเกี่ยวกับฐานีกับอาคมีครับ เวลาลงมีเรียกหาสองอย่างครับหนึ่งก็คือที่รองรับก่อนนะ นะครับที่รองรับปกติจะเป็นสติพัฒน์นะครับนะ ลงในที่ไหนครับอันเตบ้างหรือปารังบ้างนะครับนะปารังก็ยังไงก็ทุติยพัฒน์ใช้ในอัศริพัฒน์นะครับสองถ้ามีอันเตแล้วต้องเรียกหาเจ้าของอีกต่อหนึ่งเสมอแล้วครับนะ อ่าสามีมีทั้งหมดอยู่สามอย่างหนึ่งวิเศษณะสองฐานีและสาม อาคมีนะครับนะ